สนุกไหมคะน้องอันนี้
Nu går vi ner!
เรานั่งกระเช้าลอยฟ้ากันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มันกำลังลงแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวอาจจะขึ้นไปอีกนะคะ Hoppas det rund igen va pappa?
Jag vet inte, 12 minuter. Jag skulle tro att det är två varv man åker.
อาจจะไปอี กรอบหนึ่งนะคะ
Eller 10.
มาดูดอกป้าป้า
Trött.
เทิดเอาละเทิดตลอดเวลาเลยอะ
มาได้สี่คนหรือยังนี่
อันนี้ไลฟ์ YouTube
เข้าใจ เข้าใจเอาสี่คนเลย
นะคะบางคนเขาก็จะรอคิวตรงนี้นะจ๊ะ
ทำ
เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกรอบแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ สแตนนาเบดินป้าป้าดอโอ้สแตนเห็นละ
Mm, kom här.
อ่ะ มาคอม
เดี๋ยวเริ่มขึ้นอีกแล้ว
อ่ะเอ็นทโวทรี
มันจะได้วิวได้อย่างห้องกันแต่เดี๋ยวขึ้นไปแล้วค่อยเอากา
มาได้มาหัน
โอ้
กลัวแม่กลัวเป็นคนกลัวไง
อะเอียน
อัน มาอีกนะนี่
อันนี้เอียน
ไอ้ กลัว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เรา
ทำไมกลัวโมโม่
มูมูกลัวมากเลยอ่ะอันนี้มันเฮิก
มูมูกลัวมากเลยนะคะตรงนู้นจะเป็นกาดนัดด้วยนะจ๊ะ
มันเฮิกค่ะ
Ingen fara.
กับฮอมักนาดนะคะ
นี่เงินฟอร่า
Nej.
โอ้ขึ้นมาข้างบนมูมูก็กลัวอยู่ฮะปุ่นนั้นเรือสำราญที่เรามากันนะคะ
โอ้แต่ละ
Det är jätteså roligt.
สลุลิตสนุกดีว่ะน้องอันนี้ว่าโอ้ตรงบนตึกนี่ฮะนะเหมือนแน่ที่ตาที่ตาอุปแฮลูกฮอมีบางอย่างอยู่ข้างบนนั้นด้วยเนาะเหมือนเป็น
ดูรีทำแล้วอ่ะ
คอนโดมิเนียมว่ะปะปะ
De har en terrass, heter det.
ว่าได้เทรัส
Där du kan sitta ute.
เป็น
ระเบียง เหมือนระเบียง
Nej, du har väl
ที่นี่ฟินแลนด์นะคะปะเพื่อนๆนี่เรา
bar och.
อยู่มุมที่สวยมาก
Nu är vi högt upp. Nu åker vi ner igen.
มูโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์กันอีกทีนะคะเพื่อนๆ
โอ้เต็มหมดเลยเจ้า
เซบ๊ายบายเลย
มันถ่ายรูปนี่
ป้า
บ๊ายบายอันนี้ เฮโดเฮโด
Nu ska vi åka ner.